ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ nba เฮทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย สาม มกราคม สองพันยี่สิบหก วันนี้มาคุยก่อนเกมครบบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันเสาร์ลงสนามกันทั้งหมด สิบ คู่ และ สาม คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องแดงในวันนี้ครับ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างพญากวาง Milwaukee Bucks เจอกับ Charlotte Hornets คู่ที่ สอง พระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns เจอกับราชัน Sacramento Kings และ สิบโมงครึ่งคู่เอก แอล เอ Lakers ครับ เปิดบ้าน คริปโต ดอท คอม Arena เจอหมีดุ Memphis Grizzlies ครับ ไปวิเคราะห์คู่แรกกันก่อนพญากวาง Milwaukee Bucks ครับ วันนี้จะได้เปิดบ้าน Fiserv Forum เจอกับ Charlotte Hornets โดยเจ้าบ้านพญากวางนำโดยยานิส อันเททูคอมโปครับ เควิน พอตเตอร์ จูเนียร์ แรนโรลลิงครับ เอ เจ กรีน และไมล์เทอร์เนอร์ ผู้เล่นบาดเจ็บมีทางด้านทอเรียนปรินซ์ครับ ไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้ ส่วนทีมเยือนชาร์ลอตฮอร์เน็ตครับนำโดยซุปตาหน้าหล่อลามิโลบอลครับมือยิงสามคอนคเนโป เสริมด้วยเบรนดอนมิลเลอร์ไมล์บิดเจสครับแล้วก็มุสซาเดียบาเต้ ผู้เล่นคนสำคัญที่บาดเจ็บมีเซนเตอร์ดาวรุ่งอย่างแรนคาวเบรนเนอร์แล้วก็แกรนวิลเลียม ห้า เกมหลังสุดพญากวางมิวกี้บัคชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนชาร์ลอตฮอร์เน็ตชนะ สอง แพ้ สาม ครับ คู่นี้ก็เกมล่าสุดก็แพ้มาทั้งคู่ครับ เพราะฉะนั้นในเกมนี้น่าจะเปิดหน้าแลกกันยับเหมือนกันครับ เนื่องจากทั้งสองทีมก็ต้องการชัยชนะในเกมนี้ครับ แม้บัคเองจะได้เปรียบจากการเล่นในบ้านครับ แต่ในซีซั่นนี้บัคเล่นในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนีไปสกอร์สูงดีกว่า คู่ที่ สอง การพบกันระหว่างพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns ครับ เปิดบ้านเจอกับราชัน Sacramento Kings โดยเจ้าบ้านซันในวันนี้ครับนำโดยมือสกอร์เดวินบูเกอร์ เกรซันอเลน ดีลอนบรูคส์ มาร์ควิลเลียมส์ และโคลินกิเลสปีครับเป็นพอยต์การ์ดดาวรุ่งคอยถือบอลให้ครับ ห้า เกมหลังสุดซันชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง วันนี้ขาดแค่จาเลนกรีนเท่านั้น ส่วน Sacramento Kings ครับนำโดยเดมาโดโรซานกับคีแกนเมเร่เสริมด้วยเจ้านินจาเต่าเรสเวสบูครับพริเชียสอาชูวาและแม็กซิมเรโน ห้า เกมหลังสุดคิงชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น ตอนนี้อยู่ในอันดับรองบ๊วยของสายตะวันตก เกมนี้ยังคงไม่มีโดมาตัสซาโบนิสครับแล้วก็เทพบุตรแซกลาวีน คู่นี้ว่ากันตามเนื้อผ้าครับ คิงก็เป็นบาสที่ไม่มีทรงเลยนะฮะตอนนี้ครับ ส่วนซันเองในเกมล่าสุดแม้จะแพ้คลิปแลนด์มาขาดลอยครับ แต่ตัวผู้เล่นที่มีอยู่และเสียงเชียร์ในบ้านครับ คิดว่าซันพระอาทิตย์ฉายแสงวันนี้ น่าจะเอาชนะราชันซาคราเมนโตคิงบาสไม่มีทรงได้อย่างน้อย สิบสอง แต้ม ไปกันต่อที่คู่ที่ สาม การพบกันระหว่าง แอล เอ Lakers เปิดบ้าน คริปโต ดอท คอม Arena เจอกับหมีดุเมมฟิสกิสลีย์เจ้าบ้านเลเกอร์ยังคงไม่มีออสตินรีฟครับรุยชาชิมุระ แล้วก็เกฟวินเซนต์ ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับนำโดย สอง เทพเลบรอนเจมส์กับลูก้าดอนชิก เสริมด้วยมาคัสสมาร์ทครับเจคราลาเวีย แล้วก็ดีเอเดียนเรเอตันเป็นเซนเตอร์คอยรีบาวใต้แป้น ห้า เกมหลังสุดเลเกอร์ฟอร์มไม่ดีชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนเมมฟิสกิสลีในวันนี้ครับนำโดยจอมเหินหาวจาโมแรนครับเซดริกคอลเวิร์ดจาเลนเวลส์ซานตี้อาดามาและจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ผู้เล่นคนสำคัญที่บาดเจ็บเป็นเจ้าแซกอีดี้ครับสกอตตี้พิพเพนและไทเจโรม ห้า เกมหลังสุดหมีดุชนะได้แค่ สอง เกมเท่านั้นครับ ตอนนี้หมีอยู่ในอันดับ เก้า ส่วนเลเกอร์รั้งอันดับ ห้า เกมนี้ก็น่าจะสูสีครับ แม้เลเกอร์จะมีโอกาสชนะในเกมนี้มากกว่าเมมฟิสก็ตามครับ แต่ก็มองว่าทรงบาสคู่นี้ ปกติก็จะเป็นบาสที่ใช้ศักดิ์ศรีมาดวลกันครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ขอกัดฟันเลือกบาสรองหมีดุแพ้ไม่เกิน ห้า คะแนน ทัศนะจารย์เจครับ สาม มกราคม สองพันยี่สิบหก หน้าช่องแดง คู่แรกชอบสกอร์สูงพญากวางมิลวอกกี้บัคกับชาร์ลอตฮอร์เน็ตคู่ที่ สอง ชอบบาสต่อ Phoenix Suns ครับ และคู่ที่ สาม ชอบหมีดุเมมฟิสกริซลี่แพ้เลเกอร์ไม่เกิน ห้า คะแนน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ nba สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ nba สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ